วันนี้ลูกสาวมาพอให้หายคิดถึงทุกคน วันนี้นางอยู่กับคุณแม่ตัวจริงค่ะ อยู่กับแม่เบนได้ๆบุ๋มชอบ ชอบเวลานางคุยกับแม่ทุกคน นี่เหรอลูกชาย หนูอย่างงั้นหนูอย่างเงี้ยแม่หนูจะปอกทุเรียนดูแม่ซื้อ หนูให้แม่ซื้อปลาตัวใหญ่มากิน นี่เหรอลูกชายแม่เบน หนูลูก หนูอย่าพูดหนูสีหน้าหนูยิ่งหวานหวานอยู่ อืม หนูก็พูดเหมือนที่พี่พูดกับเอ่อ เอฟ ซี หรือพูดกับใคร ผมอย่างนั้นผมอย่างนี้ พออยู่กับแม่เบนปุ๊บหนูเฉย เป็นหนูเฉย อืมโคตรน่ารักเลย พูดกับแม่น่ารักมากขายของแล้วหนึ่งค่ะนาง แล้วบุ๋มก็สั่งนางนางไม่อ่าน <laughs> คือสั่งตั้งนานแล้วนะทุกคน แต่แอดมินไม่อ่านค่ะ งงมาก บุ๋มก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ อืมนั่นแหละ น่ารักมาก หนูตัวน้อยไปเลยทีเดียว
อืม แม่ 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 ถ้าสมมุติเขาโอนมาแล้วเรียบร้อยล่ะ ทำยังไงประวัติสั่งซื้อเหรอ เพิ่มกิจกรรมเหรอ ตอบกลับ
แบบไหน จะจะประวัติการซื้อ
ประวัติการสั่งซื้อเหรอ
ไม่จะทำอะไรเขา
เอาเขาโอนมาแล้วเนี่ย
เขาโอนมาแล้ว
ทำไง
อ่าเขามีชื่อไอ้นี่แล้วใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไร ถ้าเขาโอนมาแล้วจะเพิ่งไปเปิดดู
เปิดไปแล้วครับลูกค้า
เออ เปิดไปแล้วมีแต่จะเอาเขาเข้าระบบ ตอนนี้ลงไปเอาเข้าระบบไม่เป็น ขายต่อไปอีกคนใหม่ เดี๋ยวแม่ไปตามเก็บเอาเข้าระบบให้แล้วแม่ก็จะ
มีคนมาจองห้องเลยเหรอ
อืมวันไหนอ่ะ
อยากได้ทุเรียนวันที่สิบทับหกไปนอนนะคะ จองห้องนะ ตรงทำอะไร
วันที่หก วันที่ที่หกที่เจ็ดเหรอ
สิบทับหกวันที่สิบเดือนหก
อ๋อ วันที่สิบได้ วันที่เจ็ดที่แปดเต็ม
โอ้มีเจ็ดแปดเต็มด้วยเหรอ เขาทำอะไร
เต็มสิเข้าไปสอบเลย
ทำไง
หึ
ได้ครับ
แต่อย่าลืมว่าเจ็ดแปดเต็มนะอย่าไปเอามาให้หนักใจ
แล้วมีโปรไหมเนี่ย มี
ไม่โปรขนมหกห่อสองร้อยบาทไหม
ไม่ใช่ที่พักไหม
มาที่พักของเขาก็
ที่พักแบบปลอมๆ มีหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยากจังเลย ทำไมถึงไม่ทำเป็นหมวดหมู่
พักกี่คน
อ้าวถามเหรอ พักกี่คน
อ่า ของเรามันจะมี
พักกี่คนครับ
หนึ่งพันกับสองพันบาท ว่าไม่ได้ไปล้างผักล่ะ
มีหนึ่งพัน
สองพัน
กับสองพัน
หนึ่งพันทับไปสองพัน
โอ้ยลูกค้าไม่ต้องสั่งแล้ว
แบบนี้ก็ได้
หนูเหนื่อยตอบ
เอาพูด
ดูหนูบอกให้แม่ไป ไปบอกให้แม่ไปซื้อปลาตัวใหญ่มาปลานึ่งตัวใหญ่มานี่แม่มานี่ ไปบอกให้แม่ไปซื้อปลานึ่งตัวใหญ่มาเพราะว่าพาแม่ไปตลาดมาแล้วก็ลืมโทรศัพท์ไป แล้วดูแม่ซื้อนึ่งปลามาจะกินพอกันไหมเนี่ย เอา
ก็อย่ากินเยอะกินไม่น้อย
ตอนนี้สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ พ่อค้ามา อุ้ย วันนี้พ่อค้ามาขายมีขนุนทอดทุเรียนทอด เผือกทอดมันทอดมันมันสีม่วงมันสีส้ม มันแม่
ว้า ขอโทษขอโทษ โอ้ยอะ
โอ้ยแม่เสียใจ
แล้วมันเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงสะเทือนหมดเลยใช่ไหม
โอ้ยแม่ไม่น่าดีเลย แม่ไม่น่ารัก
ขอโทษขอโทษขอโทษ มันเป็น
วันนี้เราก็จะมีขนมเยอะแยะมากมายนะครับ อาทิเช่นตอนนี้มันเป็นฤดูของ ของทุเรียนแม่เอาทุเรียนมาหนูจะปอกทุเรียนโชว์ แต่ทุกคนไม่ต้องซื้อเยอะนะครับเพราะว่ามันตอบยาก พอแล้วนะครับ สำหรับทุกท่านที่ส่งขนมมาที่บ้านพอแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไปแจกรปภยันเด็กน้อยหน้าหมู่บ้านหมดแล้วครับ มาหนูจะเป็นคนปอกเอง นี่คือทุเรียนนะครับ ทุเรียน ที่ ตอนนี้ไม่ได้มาทำเป็นทอดทุเรียนถ้าทอดทุเรียนเราจะใช้ทุเรียนจากสวนที่ไม่สุก เป็นทุเรียนเขาเรียกทุเรียนอะไรแม่ ทุเรียนไม่สุกอะไรแล้วเราก็จะไป ฝาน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 
เรียนเด็กแก่
แล้วเราก็จะเอานำไปทอดเป็นทุเรียนทอดผลิตภัณฑ์
น่าทำไมไม่เอา
อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์จากเพลินนะครับขอบคุณพี่อ้อด้วยนะครับสำหรับปาวานนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวช่วยมาอุดหนุนเพลินด้วยนะครับตอนนี้
เดี๋ยวจะไปซอย จะไปซอยหยกแต่ยางเขานี่
ไม่ต้องเดี๋ยวสิยกมาให้ดอก
ฮ้อนอีหลีฮ้อนอีหลอ
ถ้าฉันรู้สึกยางหาของ
สองคนหนึ่งพันบาทจองผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนแต่ไปปิดไฟปิดไฟปิดอะไรแล้วใช่ไหมเออเออ
แอป ไหนล่ะ
เหลือ
เดี๋ยว
ใครนี่
แต่ลวกผักผักยังไม่ได้สุก
เออเพราะว่าเดี๋ยวถามพี่เบน
ทุเรียนราคาเท่าไหร่
ถามพี่เบนว่า
เบนซ์ ตอบกับคุณลูกค้าก่อน เอ่อเดี๋ยวเราจะมาแม่หนูจะเป็นคนปอกเองเอามา แม่ ไปบอกได้อยู่มา
โอ้ย
สวัสดีค่ะน้องปายคนเก่งขอบคุณแม่เบนมากๆที่เสียสละ เวลาถ่ายรูปด้วยสักวันคงได้เจอน้องปาย วันไหนอะ